เปลี่ยนกระเป๋าด้วย
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนากูดิวบนหัว
ไม่ทำนี่นะ ไปฝั่งนู้นไกลมันไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นมันโดดใส่มึงมันโดดใส่มึง
กอเหล็ก
อุ้ยโอ้เจ็บเลยสัตว์ หลังกูอีก
ไอ้เหี้ยสองตัวไอ้สัส
เดี๋ยวลงอีกรอบลงอีกรอบลงอีกรอบจัดของไม่ต้องเก็บ
ไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนมาแล้ว
เหลือตัวนึง
ตีไปตีก่อน ครับ
โปรกูน่าจะหมดก่อนมันนะ ขอวิ่งข้างหลังแล้วกัน
ใช่
เจ็บแม่ง
อะไรเหี้ยเนี่ย
ทิ้งเพื่อนไว้นู่นแล้วไงนะ กระสุนเยอะป่ะเพื่อนนะ
เฮ้ยหลังโอ้เดียว ใช่หน่อยเดี๋ยวกูรอ
น่าจะเอากูป่ะ
ไม่เห็นมึงเหรอ รอเพื่อน สวยไปหลังอีกเดียวหลังอีกเพื่อน
เต็มสี่ เก็บ แล้วไปเก็บแล้วไป
ระวัง
ถอยเพื่อนถอย
ไม่ได้เก็บ
โอ้ยเหี้ยตั้งโลก
ตาย
เก็บของกูแล้วถอยไปก่อนเลย
ใส่ไปไอ้กระเป๋าเต็มไอ้ซ่า
ถอดแม็กไปทั้งนั้นถอดแค่แม็กไป เกิด1,500เลยเกิดไม่อีกรอบไอ้สัส
เหี้ยสามตัวเดียว
ใช่เหรอ โอ้โหเหี้ยสกาเกิดซ้อนกับกูไอ้ไก่ ได้อยู่แหละ สองตัวเกิดซ้อนกู ตัวนึงไปไหน เฮ้ยเกิดซ้อนเยอะว่ะ
เดี๋ยวหน้ากลัวตวง
โอ้ยไม่เข้า หลังเข้าไอ้เหี้ย ลาก่อนเพื่อน หมดงบแล้วเพื่อนยิงว่าครบสองตัว กูตายได้ไง
ที่มันเม็ด
มันได้หมดทุกเม็ดใช่ไหม กูโดนทุกทางเพื่อน มึงไม่ค่อยแล้ว
หาก่อน
เนี่ยอยู่ไหนเนี่ยใกล้ๆตรงนี้ตัวนึง
นี่มี ไอ้เหี้ยกูลืมไม่ใส่กูกด เดี๋ยวลองนะเดี๋ยว
ตายหาไอ้เหี้ย
นี่ใครอะ
ไม่รู้อยู่หน้ากูเนี่ย หน้ากู
ลองเพื่อนลอง
จะตายจะตายจะตายไปฝั่งมึงแล้วไง อ๋อบนนี้
โอ้ชิต ระวังระวังรอ
เยอะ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  ยาหมดละ
ไอ้เหี้ยมันให้กูรับ
ปวดหัว
อะไรวะ
ไอ้สัตว์ยิงให้ตายเนี่ย
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
เจ็บเจ็บไก่เจ็บโคตรเจ็บเลย มันโดดไก่ไม่รู้มันโดดหรือเปล่า ดูดิหลังบ้านอ่ะ มันเกือกหมดว่ะ
ไม่เห็นว่าเดี๋ยวไปไหนวะ
ไม่รู้แถวนั้นอ่ะกูลงละ
ขบวนเดียว มันจะไปทางมึงแล้วเดี๋ยวลองวน
ตาย
ตายไหมโอเค
ตาย
กล่องเยอะป่ะเดี๋ยวนี่มีกล่องเดียวท้ายรถ
อ่า อยู่ไหนท้ายรถไหนท้ายปูแม็กไหนวะปูแม็กของกูเหรอโอเค
แม็กกูแม็กท้ายรถกูแม็ก เออ
เคลียร์ผีไปก่อนแป๊บนึง หากระสุนกันไอ้เหี้ย แป๊บนึงแต่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูดูไว้
ได้มันยืนอยู่บนเนี้ยท้ายรถอะ ลอง เกิด
ไป
โอเค
ก็พี่มันคมมาน้อง มีคนอ่ะ
เออคอม48
ยิงดิเพื่อน
ธรรมดา
รู้งี้กูน่าจะเอาซีแม็กมาสักคนไม่มีกระสุน
โอ้ย MVD
โอ้ย เอฟดีก็มาอยู่ตรงไหนอะหลังเมืองหน้าเมือง
อยู่ตรงไอ้นั่นหน้าเมืองอะไร เหี้ยกูไปเลยดีไหมเนี่ย
อยู่ตรงทางหน้าเมืองเหรอ
เออ
เดี๋ยวเจอกูลูดไอ้สัสเดี๋ยวกูดิ้นลงไป
ดีเลยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูเอาของไปเก็บเดี๋ยวกูลงไป
เฮ้ยนี่มันนอนเนียนได้นี่
มึงจะเล่นกับมันไปก่อนก็ได้ ยังไงก็เกิดฟรีแล้วแบบกลัวเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย ไม่รู้กี่ตัววะ
มึงว่าไอ้ตัวสไนมีตัวครบปะล่ะ
ตัวสไนน่าจะไม่มี
มีเดี๋ยวกูวิ่งมาหน่อยจะตู้มั้ง
ดู ดาดฟ้ามัน
แม่ที่ลงมาผ่านเซโตก็แนวชาลงมาหน่อยเด้อ อาบตอนก่อนขึ้นไป เรื่อง3 คัน ก็ถือว่าอาบป่ะ
เหี้ยเอ้ยพลาดกระสุนหมดแต่กูน่าจะเล่นไบซันตั้งแต่แรก ข่วย
อ่อนแอเห็นไม่มีคนดินนะ
เกิดแล้ว
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย
หน้ากูใครอ่ะ
ยิงแม่งเลยสองตัวอยู่ฝั่งนั้นสองตัว กูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อนกูขึ้น อีกตัวนึงอยู่ไหน
น่าจะหน้ากู
ไม่เห็นกูดูหน้ากูแป๊บนึง ที่เตียงวะ กูกำลังไปไกลมันอยู่ตรงนี้ไกลมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ระวัง กำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
อยู่ไหนนะเดี๋ยว
เนี่ยมันอยู่แถวหน้ากูแถวหน้ากูตรงกูมา
ว่าไม่เจอ
ไกลไกลข้างล่างใต้ตีนไกล ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผีเหรอ
เออผี
มันคนเดียวหรือสองคนวะ อ๋อสองคนน่าจะรวมมึงได้มั้ย
นะ
สองคนน่าจะรวม คนปะไก่ตรงนั้นคนปะดูดิ คนไก่ตรงกูมาคน
เออใช่ใช่ใช่
ตกใจเลยเนี่ย มีตัวเดียววะตัวเดียววะ
เอาไงดี ไอ้ดิวเอาเบอร์เกอร์ป่ะดิว
ตัวเดียว เอามาดิมาดิอยากได้อยู่
นี่นี่มียาครับด้วย
ไหนวางเสื้ออยู่ไหนวะ
นี่นี่ข้างล่าง
สีฝอยเสิร์ฟ ลูดหวัง
ไปดิวสองตัวว่ะเอาไงดีวะ
เอาดิเล่นดิเพื่อนเดี๋ยวกูวิ่งนะกูวิ่งนะ
เออมึงออกมึงฉีกไปมึงเฮ้ยดิวหลังเข้าดิว
ทางไหนตรงไหนเอาเห็นแล้วเฮ้ยตายแล้วเนี่ยกู วิ่งกันเนี่ย มันต้องใจขอโล่งก่อนตามโล่งตาม
ตามปะ
ระวังนะ
เออ
โอ้ยเฮ้ย อะไรไอ้ไก่
อะไร รีบลงหน่อยเพื่อน
ลองขาด บอกจากเกม
เอาอะไรทำไมมึงลงไป
อะไรอ่ะเมื่อกี้
ไอ้ได้ตามไอ้มันตามเกลือไม่ติดมั้ย เมื่อกี้กูไม่ได้ดูมันด้วยเฮียกูว่ากูจะฉีกออกขึ้นบน
ปื นเดียวกูหายเลยแล้วปืนกูอ่ะไอ้เหี้ยปืนเหี้ยนี่ลงแม่งเลย
รีบลงรีบลงกูมีปืนให้กูมีปืนให้รีบมาเลย
ไม่กูกลัวลงมาปืนเผื่อจะซ้อนลงแล้วแล้วกูเลือกห้องเหี้ยอะไรเนี่ย <coughs> กูระแวงตั้งแต่ไอ้เหี้ยนั่นแหละมึงเกิดซ้อนกันมาแล้วกูน่าจะเพื่อนกันไอ้เหี้ย
แต่ไหนบอกกูด้วยนะไอ้แค่น่าจะไอ้แค่ไอ้ไม่มีตัวรองแคนเลย เราไม่มีตัวรองแคนไม่ได้ทำ กูเก็บยามึงไปก่อนนะเดี๋ยว
เดี๋ยวกูตีไป เก็บไปเลยเก็บยาเก็บปืนไปเลย
ข้าง
คนเกิดใช่ไหม หรือมันยิง
มันยิงมันยิง
กูไก่ตรงไอ้เหี้ยไหนวะมึงรับตีกูดิ
นี่เดี๋ยวกูตีก่อนเดี๋ยวกูตีก่อน
รับตรงกูมีตรงกูมีตรงกูมีไก่
เออนั่นแหละเมื่อกี้เนี่ยกูได้ยินเสียงเฮ้ยหน้ากู
ให้คนละตัวกันคนละตัวกัน
หน้ากูอยู่หินแรกเลยเพื่อน
กระเป๋าเออมันเอามาลูกกันเองมันลูกกันเอง
มันยิงกันเองมันยิงตายปะไอ้ตัวนั้นอะ
ไม่รู้น่าจะตาย หน้ากูไก่
ตัวผู้หญิงใช่ไหมกระเป๋าใหญ่ปะ
เออกระเป๋าใหญ่ยิงดิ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 
เออ กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น โอ้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned.